สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Napapat Payakorn นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนไว้ก่อนนะคะว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำนายโดยใช้โหราศาสตร์ไทย โดยการดูจากลัคนาเป็นหลัก ไม่ใช่จากราศีเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นจะตรงกับคนที่รู้ลัคนาเกิดมากกว่า และการทำนายนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บางสิ่งอาจจะไม่ตรงกับคุณ เพราะว่าคนเราเกิดมาพร้อมกับดาวพื้นดวงเกิดที่แตกต่างกัน จึงขอให้ทุกท่านรับฟังโดยการใช้วิจารณญาณ ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ส่วนไหนที่ดีก็ขอให้ฟังเป็นกำลังใจ นำไปพัฒนาต่อยอด อะไรที่ไม่ดีก็จงฟังเอาไว้ แล้วก็เพื่อที่จะได้ระมัดระวังป้องกัน ไม่เชื่ออย่างงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมีแค่ตัวเราเท่านั้นที่จะตัดสินว่าชีวิตจะดีหรือไม่ดี ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 ดาวประจำตัวของท่าน ซึ่งก็คือดาวเสาร์นะคะ มีการเดินถอยหลังในภพการเงินมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน ซึ่งมีผลให้การเงินของท่านมีความผิดปกติ บางท่านอาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเงินในรูปแบบที่ท่านไม่ได้ตั้งใจ หรือบางท่านมีโอกาสที่จะได้เงินเก่า เงินที่ท่านเก็บมานาน ต้องนำออกมาใช้ หรือบางท่านอาจจะได้เงินปันผล หรือเงินสะสมของท่านที่อาจจะครบรอบครบกำหนดที่จะต้องจ่ายให้กับท่านแล้ว ซึ่งทำให้ท่านมีโอกาสได้รับเงินก้อนนั้น ในเรื่องของการงาน ตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวการงานยังอยู่ในภพของความสำเร็จ ท่านมีโอกาสที่ดีในการติดต่อทำงานกับต่างชาติ หรืองานต่างๆก็จะประสบความสำเร็จดี การเจรจาการต่อรองให้ผลดีเหนือความคาดหมาย ช่วงวันที่ 7 พฤศจิกายน ดาวการงานของท่านเข้าภพวินาศ เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาววินาศ ซึ่งทำให้ดาวไม่ได้ทำร้ายหรือสร้างปัญหาให้กับท่านนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านที่จะต้องมีการเดินทางไกล หรือมีการไปรับงานใหม่ๆ ซึ่งงานอาจจะเป็นงานในรูปแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึง เป็นงานลับ เป็นงานเฉพาะทาง ที่อาจจะต้องติดต่อกับพวกมูลนิธิต่างๆ หรืองานเกี่ยวกับด้านโรงพยาบาล โรงเรียน งานที่เกี่ยวข้องกับที่คุมขัง ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันต่างๆ แล้วก็บางท่านอาจจะได้รับการศึกษาในวิชาขั้นสูงขึ้น ซึ่งท่านก็จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ ในแง่ของการเงิน ตั้งแต่วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน ดาวประจำตัวของท่านจะเริ่มเดินเป็นปกติ ท่านจะเห็นช่องทางในการหาเงิน การเงินของท่านจะเริ่มเข้าเป้ามากขึ้น ดาวการเงินของท่านจะอยู่ในเรือนของการติดต่อ การประชาสัมพันธ์ งานที่ต้องมีการเดินทาง หรือการทำงานทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็จะสำเร็จดี ซึ่งบางท่านจะมีการหยิบโปรเจกต์เก่าๆขึ้นมาร่วมงาน ร่วมทำงานกับแวดวงเพื่อน หรือพี่น้องของท่าน ซึ่งงานจะทำเงินให้ท่านเป็นอย่างดีนะคะ งานอาจจะเป็นงานทางด้านออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะได้งานที่เป็นงานด้านของเก่า การนำวิชาความรู้สมัยโบราณต่างๆเข้ามาใช้ ระหว่างวันที่ 17 เดือน 11 ถึงวันที่ 16 เดือน 12 บางท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดก หรือได้รับของหรือเงินเก่าๆอีกด้วยนะคะ ท่านมีดาวความสำเร็จเข้ามาเล็งลัคนาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ในส่วนนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับญาติมิตรใหม่ พบคู่ค้าคู่หุ้นส่วนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของท่าน บางท่านมีผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาให้ความช่วยเหลือ หรืออาจได้รับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น หลายท่านอาจจะต้องจบกับงานเก่าเพื่อที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆ ในด้านความรัก ช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาสนใจท่านมากมาย ท่านสนใจใครก็ขอให้แสดงให้อีกฝ่ายเข้าใจ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีนะคะ คนที่เข้ามาจะมีความมั่นคง บางคนพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับท่าน แต่ขอให้เลือกดีๆนะคะ เพราะว่ามีช่วงที่ดาวศุกร์เดินเข้าสู่ภพวินาศในช่วงวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนนี้ หลายท่านเองอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นที่บอกใครไม่ได้ คนที่เพิ่งคบกันท่านควรจะคบกันเงียบๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปเป่าประกาศในช่วงนี้ รอเดือนหน้าให้ดาวย้ายค่อยประกาศเมื่อแน่ใจ คนที่มีคู่เนื่องจากเป็นช่วงที่มีคนเข้ามามาก ก็ขอให้ท่านระวังกายใจของท่านให้ดีนะคะ อย่าทำให้ชีวิตคู่ของตัวเองต้องมาวุ่นวายทีหลัง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เพื่อที่จะได้รับข่าวสารและแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่านี่การเป็นการทำนายดาวโคจรบนท้องฟ้า ซึ่งมีผลกระทบกับคนในลัคนาต่างๆเป็นภาพรวมเท่านั้น และก็เป็นแค่บางแง่มุมเท่านั้นนะคะ ทุกท่านแม้จะมีลัคนาเดียวกัน ก็จะเผชิญเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน เพราะทุกคนมีดาวกำเนิดที่แตกต่างกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ